มันยังดี
ฝนตกแบบนี้เดี๋ยวเรา อยากไปกินอะไรร้อนๆใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเราจะ ไม่ไปนั่งต่อคิวที่ร้านแล้วเราจะไปยังไง อ่ะ เปิดหน้าก็ได้ เราจะไป ซื้ออุปกรณ์ มา
ซื้ออุปกรณ์ยังไง
ซื้ออุปกรณ์ที่เราอยากกินไงเราไม่ต้องไปจ่ายค่า
แล้วเราจะกินอะไรอ่ะ
บุฟเฟ่เราไม่ต้องไป ต่อคิวเพื่อที่จะรอ ใช้บริการเดี๋ยวนะ
เราไปไหนดี
เรามาที่ไหนก็ได้ที่เขาขายเพราะเราไม่ได้สปอนเซอร์
ใช่เราไม่ได้สปอร์ต
ที่ไห นก็ได้ที่ขายเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าที่นี่ขาย แต่เราก็ต้องลุ้นนะว่าเขามีขายหรือเปล่า
ใช่
เราก็รีบเดิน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 ไปตรงที่ ตู้แช
เดินตรงไป่เดินตรงไปเลยใช่ไหม
ไม่ใช่จริงมันเป็นตู้แช่
อ๋อตู้
ว่าเขาจะมี ห่อสาหร่ายให้เราหรือเปล่าที่เราต้องการ เราได้มา2แพ็ค
ครับ
2แพ็คเนาะ
ครับ
แล้วก็เรามีหมูสไลด์หมูอะไรอยู่แล้ว เรามาดูตรงนี้อีกว่าเรา อันนี้คือหม่าล่าค่ะ
นะคะแล้วก็นี่คืออะไร
อันนี้คือน้ำจิ้มสุกี้ที่ปรุงเป็นสูตรพิเศษที่น้องฟอนชอบค่ะ เห็นไหมป่วยๆอยู่ก็ได้กินแบบ ชื่นใจไม่ต้องไปต่อคิว แบบสะใจด้วยใช่ไหม
กินหมาล่าเลย
ว้าว ชื่นใจจังเห็นลูกกินเนี่ย อร่อยไหมคะ ชอบอันไหนมากกว่ากัน อุ้ย
อันนี้มีสอนพี่ฟอได้ไหมครับ
มีครับแบบนี้ทำให้เยอะเลยครับ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้คือซุกี้ใช่ไหม
ใช่ คือมีน้ำซุปแล้วเราสามารถลวกได้